สวัสดีค่ะวันนี้แม่เชฟก็มีคนรักมากมายนะอุ้ยดอกไม้ มีคนมอบให้เนาะ โอ้ยน่ารักที่สุด ดอกไม้สวยไม่พอใจบุญอยู่ด้วยนะคะคุณลูกค้าวันนี้ เราก็มากับ การมาที่ เขาเรียกว่าอะไรปาฏิโมกข์ ทุกๆ15 วันที่วัด เจดีย์หลวง นะ ก็ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะพยายามทำดีและทำบุญให้ได้ทุกวันเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เราจะมีโอกาสหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ไม่ใช่ก็เงินทองมันก็เอาไปด้วยไม่ได้เนาะ มันก็จะได้แต่บุญกุศลและจิตที่ดี นะเอาไปด้วยได้นั่นเอง ไม่ใช่ก็ขออนุโมทนาบุญนะในวัน ที่มาวันปฏิโมกข์นะซึ่งพระท่านจะกำลังเทศนาธรรม หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยงน้ำปานะ ผู้ที่ถือศีล ออกมาจะทำให้เราได้บุญกุศล อันยิ่งใหญ่ค่ะนะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ
5 วันค่ะ
ทุกๆ 15 วันก็จะมีครั้งหนึ่งในการสวดปาฏิโมกข์ทุกๆครึ่งเดือนนะคะแต่วันนี้เราพอพระสวดปาฏิโมกข์เสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเราก็จะเตรียม
ทางเราก็จะถวายน้ำปานะเพื่อเป็นกุศลเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกุศลถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาค่ะ ขอให้ทุกๆคน ทุกๆท่านได้ส่วนมีส่วนแห่งบุญที่ คุณแม่และก็คณะได้ร่วมทำในครั้งนี้นะคะ
การมาฟังพระเทศนาธรรมนี่ก็ดีนะเหมือนได้ฟังเสียงเทพเทวดาด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็บุญกุศลอันใดก็แล้วแต่ที่ข้าพเจ้าได้ทำตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติและต่อไปนะคุณเทพเนาะ
ค่ะ ในอนาคต
ขอน้อมถวายให้กับ พระคุณพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็เทพเทวดา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง
ค่ะ
ไม่ลำบากเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงและก็เทวดาอวยชัย
สาธุ
ท่าน แม่เชฟขนโลกนี่ก็เทพเทวดา
รับค่ะ
รับทราบนะคะแล้วก็ขอมอบให้พ่อหลวง
เจ้า
พระคุณพ่อแม่เจ้าหลวงศรีเพียงดาวแล้วก็ พระคุณของพ่อแม่ด้วย
ค่ะ
ที่ ทุกๆ15 วัน เราก็จะมีถวายน้ำปานะทุกๆ15 วันตลอดไปนะคะ อันนี้เราอยู่วัดที่สำคัญแห่งหนึ่งในเชียงใหม่เรียกว่าวัดเจดีย์หลวง ซึ่งทำไมถึงเรียกว่าวัดเจดีย์หลวง เดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ที่ใหญ่มากๆ เก่าแก่ คู่กับล้านนา เชียงใหม่ ถ้าท่านมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมมากราบไหว้พระอันศักดิ์สิทธิ์ และก็เจดีย์เก่าแก่ และเจดีย์จะอยู่ด้านหลังอุโบสถนะคะ อันนี้จะเป็นวัดที่สวยงามมากๆวิจิตรบรรจง และก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่อีกวัดหนึ่งค่ะ มาเชียงใหม่อย่าลืมมากราบพระที่นี่นะคะ วัดเจดีย์หลวงวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมมากราบมาไหว้นะคะ สาธุค่ะ น้อมอนุโมทนาบุญที่แม่เชฟได้ทำทุกๆบุญที่ได้ทำก็ขอน้อม ถวายเนาะแด่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระคุณพ่อแม่บิดาบรรดาก็ดี หรือทุกๆท่านที่ ติดตามนะคะอยากให้มีแต่ความสุขความเจริญความโชคดีรวยเฮงสุขภาพแข็งแรงค่ะกับน้อมกับอนุโมทนาบุญค่ะ